ดูไหมเอ้ยดูนะแทงไม้หอมนะครับ ได้มาหลายตัวนะครับกิโลนึงก็หลายบาทอยู่นะครับ เอาจังที น้ำบะเหลียวบน
บ่ มันบ่ติด
นี้ต้องยังไม่เสร็จนะครับ ก็เอาไม้ขาวๆออกไปเรื่อยๆ ไม้หอมหรือไม้กฤษณานะครับเพื่อนๆ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ดูเราเป็นแสน ดูให้ดูทีละอัน ลองอ่ะนี่ อันนี้ไม่ต่ำกว่า 80,000 นะครับเพื่อนๆ ดูวิธีแทงนะครับ ใกล้ๆหน่อย นี่ วิธีแทงไม้หอมนะครับ จะเอา ในส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ให้เหลือไว้แต่แก่นแบบนี้นะครับ มีหลายตัวนะครับติดนี้ เห็นโลแพงๆแบบนี้แต่ไม่ใช่ง่ายนะครับเพื่อนๆ เอากินยากอยู่ต้องใช้ฝีมือ และประสบการณ์นะครับ มีเยอะเลย อันนี้ที่คือที่เสร็จแล้วนะครับ ที่เสร็จแล้ว ว้าว อันนี้ยังบ่แล้วมันเลย
ยัง
อันนี้ต้องทำต่อ มีใส่น้ำกันอยู่
ใช่นะ
ถุงหนึ่งอุ้ยนี่บางเฉียบเลยจับหักเลย นี่บางมากนะเพื่อน บางมากเลย กว่าจะได้กิโลก็หลายตังค์เอ้ยหลายวันอยู่ ยากอยู่นะครับ ไม่ใช่ง่าย นะครับ ใช้ฝีมือและประสบการณ์ก็ช่วยนะครับ หอมนะครับ ไม่กลิ่นหอม อุ้ยหายละ เดือดมัน นี่ครึ่งโลเลยบน
มันประมาณนี้
ถ้าโลเลยเป็นแสนครึ่งโลก็50,000แล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้บ่ได้เป็นโลบ่ในนี่ถุงนี่ คือบ่ถึงเว้ย รอโลเนาะ
ได้อยู่ ได้โลนึงประมาณ
นี่ก็เป็นแสนแล้วนะครับ อยากทำไหมครับเพื่อนๆถ้าอยากทำ ศึกษาเอาเองครับสอนไม่ได้ <laughs> อันนี้ขายได้เองวะ
อันนี้ก็ต้องเก็บไปแล้วก็ไปต้มขายได้
โลจักบาท
อันนี้ขี้มันนี่ มันเขาถ้าไปขี้อันนี้ มันพู้นแหล้วโลละ500มันบ่
นี่ครับที่แทงออกก็ขายได้นะครับเพื่อนๆโล400-500นะครับแล้วก็เอาไป บดแล้วต้มไปกันเป็นน้ำมันได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะออกน้อยกว่าแบบ ที่เขาแทงเหลือแต่แก่นอย่างนี้จะออกดีกว่านะครับ
อะไรบ่ได้ไปต้มเลย
ฮะ
เขาจะเอาไปจุดอยู่ในงานมงคลของเขา จุดอบผิวของคนต่างประเทศ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
เขาอุโมงค์ ดูสิ
เขาไป ใช้จุดทำน้ำหอมเลยนะครับไม่ได้เอาไปกันนะครับแบบนี้
ไม่ได้สกัดดอก
อันนี้ไม่ได้สกัดนะครับ ใช้
จุดเลย อบผิว
จุดอบเป็นเหมือนเทียนหอมอะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้เป็นไม้
ประเทศนั้นเขาบ่อาบน้ำบ่ล่ะ
เป็นเนื้อไม้สดๆเนื้อไม้แท้ๆนะครับแล้วก็ไปจุดเป็น เขาเรียกอะไรควันหอมประมาณนี้นะครับควันหอม โอเค เจอกันใหม่นะครับ